สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพูดถึงคนไร้ความสามารถนะครับ คนไร้ความสามารถเป็นบุคคลที่หย่อนความสามารถประเภทหนึ่งที่กฎหมายจำกัดสิทธิ์ในการทำนิติกรรมต่างๆ เนื่องจากความบกพร่องทางสติปัญญา ภาวะวิกลจริต สติฟั่นเฟือน หรือไม่สมประกอบครับ เรามาดูกันนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ยี่สิบแปด นะครับ วางหลักว่าเมื่อมีการร้องต่อศาล ศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตนั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้อนุบาลนะครับ ผู้อนุบาลหมายถึงใคร ผู้อนุบาลหมายถึงผู้ที่มีหน้าที่ดูแลคนไร้ความสามารถนะครับ รวมทั้งจัดการดูแลทรัพย์สิน ตลอดจนทำหน้าที่ต่างๆแทนนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แดงป่วยเป็นมะเร็งสมองนะครับ ต้องนอนบนเตียงตลอดเวลา พูดไม่ได้ มองไม่เห็น หูก็ไม่ได้ยิน ศาลจึงสั่งให้เป็นบุคคลไร้ความสามารถนะครับ ข้อสังเกต สาม ประการนะครับ ประการที่หนึ่ง คนไร้ความสามารถนั้นศาลจะต้องสั่งนะครับ ประการที่สอง คนไร้ความสามารถไม่ได้จำกัดเฉพาะคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนนะครับ และประการที่สาม ประการสุดท้าย ในกรณีที่คนชราหลงหลงลืมลืม ยังไม่ถือว่าเป็นคนไร้ความสามารถนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ